กิลของผมเนี่ย Revolution เนี่ย ผมจะเป็นคนแรกที่ปลดอาวุธเงาขั้นห้าหรือเปล่า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผม พบกับผมนะครับ Pain AGrame นะครับผม เอาละครับ กลับกันมาอีกครั้งนะครับสำหรับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านไปนะครับผมพบกับผมนะครับ Pain AGrame นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองนะครับนะครับ วันนี้ตัวกับผมเนี่ยก็จะมาบอกอาการอัปเกรดตัวละครนะครับนะว่าปัจจุบันเนี่ยตัวละครเป็นเช่นไรนะครับนะเนื่องจากมีหลายคนถามนะครับนะซึ่งคำถามแรกนะครับเขาบอกว่าเซตฟาร์มปัจจุบันใช้เซตอะไรปัจจุบันผมก็ยังใช้เซตเอ้ยใช้เซตนะครับสี่สิบนั่นเองนะครับนะอ่ายังใช้เซตสี่สิบเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับถามว่าทำไมไม่ใช้ช้างนะครับผมก็จะตอบคำถามนี้เหมือนเดิมนะครับนะว่าช้างมันแรงกว่าใช่ครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าเซตสี่สิบมันปิดมอนเร็วกว่าแค่นั้นเองนะครับอ่าถามว่ามันเป็นยังไงก็ลองใช้กันเองดูก่อนแล้วกันนะครับนะผมก็อธิบายไม่ถูกหรอกครับเพราะผมลองจับเวลาแล้วผมรู้สึกว่ามันมันได้มากกว่าจริงๆครับมันได้มากกว่าจริงๆนะครับผม <coughs> เอาละครับทีนี้วันนี้เนี่ยก็หลักๆนะครับที่จริงๆจะมาเนี่ยคือผมจะเอาอาวุธเงาขั้นห้าครับทุกคนอ่าอยากอัพอาวุธเงาขั้นห้าครับผมเนี่ยอาวุธเงาขั้นปัจจุบันนะครับอยู่ที่ขั้นสี่นะครับนะอ่าอยู่ที่ขั้นสี่มาโอ้หลายเดือนแล้วนะครับตั้งแต่ตั้งแต่กิจกรรม เค วี เอ็ม ข้ามเซิร์ฟตอนนั้นผมก็ขั้นสี่แล้วแต่ว่าหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้มายุ่งกับมันเลยนะครับนะแล้วผมก็ทำการอัพเต็มเกือบหมดแล้วนะครับนะยกเว้นดูดเลือดนะผมไม่เอานะส่วนใหญ่ก็เต็มเกือบหมดแล้วนั่นเองนะครับนะก็เลยคิดว่าอยากทำเงาขั้นสี่นั่นเองนะครับนะซึ่งสมาชิกในกิลด์ผมนะครับตอนนี้คนที่ทำเงาขั้นห้าเนี่ยก็มีทั้งหมดสี่คนนะครับนะที่ทำไปแล้วนะครับแล้วผมรู้จักแล้วก็สนิทแล้วก็คุยกันแล้วนะครับผลปรากฏว่าตอนนี้เขาก็ยังอยู่ขั้นสี่นะครับนะยิ่งบางคนเนี่ยรู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดเอ่อทำให้อาวุธเงาเป็นขั้นห้าเนี่ยสองครั้งนะก็ยังไม่ติดนะครับนะซึ่งพอผมมาดูโอกาสของมันเนี่ยโอกาสของมันอยู่แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหพระเจ้านะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่โคตรจะน้อยเลยนะครับนะเพราะว่าเกมนี้ขนาด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะยังแตกเลยนะครับนะเพราะผมก็เคยเป็นมาแล้วครับตอนขั้นสองไปขั้นสาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมแตกตอนนั้นผมผมช็อกหน้าเหวอไปเลยนะครับนะแต่ว่าวันนี้นะครับผมก็มองแค่ว่าเออมันควรถึงเวลาแล้วแหละนะสำหรับที่เราจะได้อัปเกรดขั้นห้านะครับไม่ใช่อัปเกรดขั้นห้าสิอาวุธเงาขั้นห้านะครับอ่ะมานะครับผมทีนี้ตัวผมเนี่ยตอนนี้มีหินนะครับนะแต่ไม่มีสมุดนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวผมเนี่ยหลังๆเนี่ยทำการกู้คืนนะครับนะคือผมขี้เกียจลงดันนั่นแหละนะว่าใช้ความขี้เกียจเป็นข้ออ้างนะครับผมเนี่ยทำการกู้คืนเหรียญนะครับนะอ่าหลักฐานอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ครับผมเห็นไหมครับ ผมมีกล่องนี้อยู่ถึงหกสิบสองอันนะครับนะ เพราะว่าทำการกู้คืนกู้คืนเรื่อยๆนะครับนะ กู้คืนแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้คาฟ้านะครับนะ ก็คือเติมเงินนั่นเองนะครับ ก็จะได้การ์ดเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะ มาเข้าหัวข้อของเรากันต่อนะครับ ทีนี้เนี่ยตัวผมวันนี้เนี่ยก็จะต้องทำการซื้อสมุดขึ้นมานั่นเองเล่มหนึ่งนะครับนะ อ่ะ เพื่อมาทำการย่อยนะครับ อยู่ไหนวะ อ่ะ อยู่ที่สองมือ เอ อ่ะ เจอแล้วครับผม อ่ะ ซื้อมาหนึ่งเล่มครับ อ่ะ เรียบร้อยครับผม อ่า ซื้อมาเรียบร้อยจ้า จากนั้นครับก็วิ่งไปที่ เอ็น พี ซี ที่เป็นตู้นะครับนะ ตัวตู้รีไฟนั่นเองนะครับนะ อ่า วิ่งเข้าไปเลยครับ แล้วก็ทำการหลอมอาวุธนะครับ อ่า ก็ทำการใส่ไปได้เลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มีอยู่ใช้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับนะ อ่ะ มาเลย ถามว่าตอนนี้ทำไมตังค์ผมหายไปไหนหมดนะครับ ตอนนี้การ์ดเงือกผมครบสามใบนะครับนะ กับการ์ดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ครบแล้วนะครับนะ ยกเว้นส่วนเสื้อนะครับผม เสื้อส่วนของเสื้อผมยังใช้ เดอาโบ อยู่นะครับ เพราะผมมองว่าการฟูเลือดอะหลังๆเนี่ยสำคัญมากครับ เพราะว่าผมไม่สามารถฮิล ฮิลแล้วเลือดตัวเองเพิ่มขึ้นแบบเห็นผลทันทีทันใดก็เลยใช้ฟูเลือดโดยธรรมชาตินั่นเองนะครับ อ่ะ มาต่อของเรานะครับนะ เมื่อเราได้มาแล้วนะครับ เราก็จะทำการรวมของมันนั่นเองครับนะ อ่า ทำการผสมนะครับ อ่า ก็ได้มาหกสิบอันขั้นสามนะครับ มันใช้ขั้นสี่นะครับนะ ขั้นสี่หรือขั้นห้าวะ จำไม่ได้ช่างมันเลยครับ อ่ะ ดูซิว่าพร้อมหรือยังนะครับ โอเค น่าจะพร้อมแล้วนะครับนะ อือหือ พอใกล้ถึงเวลาก็ใจสั่นเหมือนกันนะฮะเนี่ย ผมบอกเลย อืม นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการไปตีที่เมืองใหม่ของเรานะครับ เมืองการเฮมนะครับนะ เออ เมืองใหม่ทั้งทีก็ต้องตีที่เมืองการเฮมนะครับนะ มา มาดูกันนะครับว่าในกิลนี้ ในกิลของผมเนี่ย Revolution เนี่ย ผมจะเป็นคนแรกที่ปลดอาวุธเงาขั้นห้าหรือเปล่านะครับนะ มานะครับ มา ถ้าได้นะ ผมบอกเลยสิ่งที่ผมจะทำก็คือไปขิงคนอื่นนั่นเองนะครับนะ นี่ไง นิสัยดี นิสัยน่ารัก ผมอะ ขิงคนอื่นก่อน ไป เฮ้ย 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 เอา เอาเฮ้ย เดี๋ยวทำไงต่อวะ <laughs> อุ้ยลืมสคริปต์เดี๋ยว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  เฮ้ยมันติด ทุกคนมันติด เดี๋ยวนะดูก่อน เฮ้ยมันติดจริงๆทุกคนมันติดมันติด เฮ้ย งานหยาบอีกแล้วไง <laughs> บริจาคเหรียญต้องโอ้วันวันหนึ่งต้องสิบห้าแล้วมั้งคราวนี้โอ้โหงานหยาบอีกแล้วไง โอ้โหอันนี้ใช้ดี โอ้โหใช้ขั้นสองโอกาสที่สี่สิบ อู้เกมดี โอ้โหอ่ะถ้างั้นก็มาอัปเกรดให้คุณผู้ชมดูกันเลยนะครับดีกว่านะครับนะเออในเมื่อมันติดแล้วตอนแรกเดาใจว่าจะไม่ติดนะฮะเออดีเหมือนกันติดติดติด อ่ะตีไปเลยครับ เดี๋ยวไม่ใช่นี้ อ่าติด ติดเรียบร้อยครับ Final Hit อ่าเปอร์เซ็นต์นี้สำคัญมากครับ ถามว่าผมเอาพวกหินจารึกพวกนี้มาจากไหนนะครับผมลงจากกิจกรรม เค วี เอ็ม นี่แหละครับนะแล้วก็บริจาคกิล Auto World Gate นะครับนะผมรู้สึกผมเคยทำคลิปนะครับการได้เหรียญการได้กล่องต่างๆนะครับ ยิ่งเราให้ความร่วมมือมากเราก็จะมีโอกาสได้รางวัลอย่างนี้เลยละครับ เยอะแยะไปหมดเลย อ่ะอันนี้ผมก็อัพนะครับ โอ้สิบสองเลยเหรอเฮ้ยสิบหกเลยเหรอ เฮ้ยเหลือให้ไอ้นู้นบ้างสิ พี พี โอเคครับ อ่ะไปที่ขยายนะครับขยายผมก็ดูก่อนว่าผมอัพอะไรบ้าง อันนี้ พี วี พี ต้านสถานะอันนี้สำคัญครับผมโอ้สามสิบสอง โอ้บริจาควันละนู้นไม่พอจริงๆด้วยนะครับอืม อ่ะ เอาต้านสถานะก่อน เป็นไงล่ะหัวใจการทรงกรรมฟ้าไม่เคยมีฮะ พี วี พี ทั้งนั้นชีวิตเนี้ย เลื่อนไปสิโอเค อ่า เออเอาให้จน เอาให้หมดแปดร้อย อ่ะมาดู skill ดีกว่าอ่า skill นี้ปลดแล้วนะครับนะ cooldown นะครับจะลดลง ห้าจุดหก นะครับนะแล้วระหว่างนั้นเพิ่ม พี วี พี Damage M วันนี้ผมนั้นโอ้ใช้ใน พี วี พี ได้ปกติเนี่ยผมจะใช้ skill เอ่อ Light Blessing นะครับนะเพื่อทำการ heal อย่างต่อเนื่องนะครับ อืมแต่อันนี้ก็คือนำเพิ่ม damage ใน พี วี พี ได้ผมอาจจะต้องเปลี่ยนเซต พี วี พี นะครับนะอาจจะนะแต่ก็ยังไม่ชัดเจนแล้วกันนะครับนะโอเคมาดูตรงนี้ต่อนะครับ ตัวส่วนของพิมพ์ลายนะครับ ตัว skill นี้อัปเกรดได้นะครับอันนี้ผมใช้แน่นอนครับในการ พี วี พี เพราะว่าผมทำการ buff ให้เพื่อนบ่อยนะครับ skill นี้ โอเคครับต่อมา มี skin เซล skill Century แบบใหม่ที่ Century นี้มีเพิ่ม damage ด้วยแม้ว่าสามารถใช้ในการฟาร์มได้มากขึ้นนั่นเองนะครับนะ อ่า อยู่ในเซตฟาร์มพอดีก็ใส่ไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคทีนี้ อันนี้เพิ่มแองเจลัส ได้ ยังไงแองเจลัสนี้ก็ดีกว่าฮะ อันนี้คือใช้ในการลงดันนะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยใช้ในการ พี วี พี ซึ่งลงดันเนี่ยผมน่าจะเอาใช้ damage มากกว่านะครับ ก็ค่อยไปอัพตรงในส่วนของตรงนี้เพื่อเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนๆในทีมแล้วกันนะครับผม โอเคครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับนะ ก็ไม่คิดหรอกครับว่ามันจะติดนะครับนะ ที่จริงก็จะมาอัปเดตตัวละครนะครับนะ ก็ติดขึ้นมาเฉยเลยนะครับนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมก็จะน่าจะบอกเซตปัจจุบันในการ พี วี พี นะครับนะ ปัจจุบันเนี่ยมีการ พี วี พี ข้ามเซิร์ฟนะครับนะ อ่า มีการ พี วี พี ข้ามเซิร์ฟอยู่ ทีนี้ ผมก็น่าจะต้องเปลี่ยนเซตในการ พี วี พี นะครับนะ เพราะว่าอาวุธเงาขั้นห้าแล้ว skill ก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ครับผม See you again next time ครับ